นางสาวพัชรา กลิ่นจันทร์ ครูประจำชั้นอนุบาล 2 สอนเกี่ยวกับวิชาปฐมวัย จบคณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ด้านของปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานเป็นครูประจำชั้น ชั้นอนุบาล 2 มีการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดประสบการณ์ มีสื่อการสอนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ การจัดสภาพห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และพาผู้เรียนออกไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน และแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้โรงเรียน เพื่อให้เด็กๆรู้จักกับบริบทต่างๆของโรงเรียนและชุมชน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ต้องอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเลือกใช้สื่อ เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากพัฒนาผู้เรียนแล้ว ต้องมีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ด้านการปฏิบัติตนจะต้องเหมาะสมและอยู่ในระเบียบวินัยของทางราชการ มีคุณธรรมจริยธรรม มีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ และมีจิตวิญญาณของความเป็นครู ยึดหลักการทำงานเป็นทีม มีการวางแผนร่วมกัน การแบ่งหน้าที่ และการสร้างผลงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในฐานะที่เป็นครูจึงต้องปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอน เตรียมการสอน และจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียนให้ครบทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา